สวัสดีครับผมมิสเตอร์การ์ดจากเพจคอเป็นหนังนะครับสัปดาห์นี้ผมก็จะมารีวิวหนังให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันอีกแล้วนะฮะอาทิตย์นี้ผมก็จะมารีวิวหนังเรื่อง Home ครับชื่อภาษาไทยก็คือ Home ครับเหมือนกันนะฮะ ก็เป็น animation ที่ผมคิดว่ากระแสเนี่ยดูเงียบเหงาไปหน่อยนะครับจากค่าย DreamWorks เนี่ยปกติเนี่ยจากค่ายเนี้ยหนังการ์ตูนเรื่องไหนออกมาเนี่ยจะกระแสดีนะฮะแล้วก็ดูสนุกทุกเรื่องนะฮะแต่ว่าเรื่องนี้มันทำไมดูเงียบเหงาแปลกๆนะฮะก็อาจจะเป็นเพราะว่าอาทิตย์หน้านะครับหนังฟอร์มใหญ่อย่าง Fast เจ็ดนะฮะจะเข้าโรงนะฮะก็เลยอาทิตย์นี้ดูแล้วหนังมันก็ไม่มีหนังเรื่องไหนน่าเข้าน่าดูเลยนะฮะก็มีหนังเจ้า Home นี่แหละครับที่น่าดูที่สุดผมก็เลยเข้ามาดูนะฮะความรู้สึกหลังจากที่ดูนะครับสำหรับ animation เรื่องนี้ผมว่าเนื้อเรื่องกับบทเนี่ยมันดูยากไปหน่อยฮะช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะเล่าแบบมั่วๆเนื้อเรื่องแบบเว่อร์ๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบดูแล้วมันขัดๆไปหน่อยแบบดูว่าเฮ้ยเหี้ยอันในใจคิดในใจนะช่วงแรกๆเนี่ยผมเนี่ยคิดในใจแม่งไอ้เหี้ยกูแม่งเสียดายเงินชิบหายมาดูเรื่องเหี้ยอะไรเนี่ยมันตอนแรกนี่แทบจะหลับนะครับมันแบบมั่วๆไปหน่อยนะฮะก็ก็จะมาเข้าที่นะครับก็เลยช่วงประมาณสามสิบนาทีไปแล้วนะฮะถึงจะเข้าใจว่าเออหนังเรื่องนี้มันก็มันก็เป็นอย่างเงี้ยเนาะเนื้อเรื่องมันเว่อร์ๆไปหน่อยมันก็เลยตีความยากมาหน่อยฮะส่วนที่ชอบนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ผมว่าเป็นพวกซาวด์แทร็กหรือว่าเพลงประกอบในเรื่องนะครับที่เปิดออกมาแล้วเข้าจังหวะกับเหตุการณ์นั้นๆในเรื่องนะฮะดูแล้วมันก็โอ้โหมันเข้าดีว่ะมันลึกซึ้งดีชอบอ่ะเวลาเปิดเพลงมานี่แบบรู้สึกแบบขนลุกเลยแบบเพลงมันเข้ากับสถานการณ์ดีฮะชอบแล้วเพลงมันเพราะนะฮะ ส่วนเรื่องภาพในหนัง animation เรื่องนี้ผมว่ามันก็สวยนะฮะทั้งวิวทิวทัศน์แล้วก็ คนหรือว่าอะไรต่างๆอ่ะแต่ว่าที่ไม่ชอบเลยเนี่ยก็คือเจ้าเอเลี่ยนเนี่ยครับเจ้าโอเนี่ยผมว่าการดีไซน์การออกแบบเจ้าตัวละครเนี่ยมันดูแบบเชยไปหน่อยเหมือนมันล้าหลังนะตัวการ์ตูนมันไม่น่ารักเอาซะเลยนะฮะถ้าผมว่าส่วนหนึ่งที่หนังเรื่องนี้กระแสไม่ดีอาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าตัวการ์ตูนนี่แหละครับถ้าดีไซน์ออกมาให้มันดูน่ารักหรือว่ามีเสน่ห์มากกว่านี้อาจจะทำให้หนังเรื่องนี้น่าดูขึ้นมานะครับแต่พอเป็นเจ้าโอเนี่ยโอ้โห การดีไซน์มันดูบ้านๆไปแบบ ผมว่าคนไทยยังทำได้ประมาณว่าตัวการ์ตูนแบบนี้มันก็เลยแบบไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่นะฮะสรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับ animation เรื่องนี้มันก็ดูแล้วมันก็เพลินๆใช้ได้นะครับแต่ก็ไม่ถึงกับดีแต่ก็ไม่ถึงกับแย่อะไรมากมายครับอยู่ที่กำลังกลางๆนะดูแล้วมันก็แบบพอได้ครับก็ดูขั้นเวลาของอาทิตย์หน้านะครับที่ Fast เจ็ดจะเข้าแล้วกันนะครับสำหรับ animation เรื่องนี้ก็ถือว่าผมให้เลยแล้วกันนะครับ หกจุดห้า คะแนนนะครับก็อยู่ในช่วงกลางๆครับดูเพลินๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมการรีวิวของผมมาแบบบ้านๆสไตล์คอเป็นหนังนะฮะก็ชอบก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe รอดูคลิปอื่นๆก็ได้นะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ